เชิญเลยนะฮะลูกค้าทุกท่านนะครับพี่ป๋อณัฐวุฒิและคุณน้ำตาลนะครับพิจักขณานะครับอยู่ทางด้านนี้ครับพร้อมแจกลายเซ็นให้ลูกค้าทุกท่านนะครับที่ซื้อปฏิทินของ B ทู เอส ครับ มีลูกค้าสงสัยนะครับนอกจากแจกลายเซ็นแล้วยังจะได้อะไรอีกใบเสร็จห้ามทิ้งนะครับเก็บไว้ด้านหลังเขียนชื่อพร้อมเบอร์โทรนะครับหลังงานนะครับเรามีแจก gift voucher สองรางวัลนะครับรางวัลละห้าร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับเพื่อลุ้นโชคกันได้นะครับที่จุดลงทะเบียนนะครับถ้าเดินเข้ามาทางหน้าร้านนะครับก็จะอยู่ทางด้านขวามือครับแต่ว่าอยากได้ลายเซ็นเนี่ยโหนี่เลยครับปฏิทินอยู่หน้าร้านนะครับตรงกลางเลยนะครับทั้งปฏิทินแบบแขวนและตั้งโต๊ะนะครับในราคาถูกๆเท่านั้นเองซื้อแล้วปุ๊บอ่าเดินเข้าไปหาพี่ป๋อหรือพี่น้ำตาลนะครับให้เซ็นลายเซ็นได้เลยกันได้ทีเดียวนะครับ